Now แล้วเธอก็ไป พบใครคนใหม่ เจอตัวจริงสมใจ ฉันเองเข้าใจ ถึงวันก็ต้องไป ไปตามทางที่เธอยอมรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใครจะเหมาะสมควรคู่พอรวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใครจะเหมาะสมควรคู่พอ รวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ดี ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใครจะเหมาะสมควรคู่พอ รวมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง
เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้นะเว้ย ถ้าไอ้ก้ามันรู้อ่ะมันก็ไม่อยากให้เกิด ถ้ามึงรู้ก่อนมึงก็ไม่อยากให้เกิด มันเป็นอุบัติเหตุไว้สอง ไม่มีใครห้ามอะไรได้หรอกเว้ย เรื่องในวันนี้ถ้ามองแบบพระเอกเลยนะอย่างน้อยมึงก็ทำให้เพื่อนมึงสองคนอ่ะเขารักกัน ความรักนะเว้ย ทีมเป็นเรื่องตลกนะเว้ยสอง คนโบราณบางคนก็บอกว่าเขาเหมือนเหล้า กินเข้าไป รสชาติมันก็ขม มีโทษกับสุขภาพ แต่ความขมเนี่ย แม่งเสือกอยู่นาน แต่กับคนบางคนนะเว้ย แม่งบอกความรักเหมือนนม หวาน หอมมีประโยชน์ แต่ของมีประโยชน์นะมึง ทีแม่งก็บูดเร็ว มึงทุกวันเนี้ย พรุ่งนี้มึงก็ไม่หายหรอกไว้สอง แต่กูอยากให้มึงจำเอาไว้ ในอนาคตอ่ะมีอะไรอีกเยอะที่รอมึงอยู่